ครับ สำหรับผมเองนะ จริงๆก็ถนัดไปเรื่องยาเสพติดกฎหมายยาเสพติดมากกว่าแต่ ทางทาง ท่านผู้การนะครับท่านผู้การสมเกียรติ แล้วก็ท่านอาจารย์สมชัยนะครับท่านก็ชวนมาบอกว่าให้มานั่งฟังหน่อยแล้วก็เป็นความรู้นะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็ พูดคุยกับพวกเรามือปราบ เอฟ ไอ โอ นะครับก็ยินดีครับยินดีทุกท่านนะครับ ผมอาจจะความรู้ไม่มากมายนะครับแต่ก็จะคุยเรื่องประสบการณ์นะครับ เบื้องต้นเนี่ย เบื้องต้นเนี่ยผมผมได้นั่งฟังอาจารย์ท่านแรกนะครับ ท่านพูดข้อกฎหมายไปค่อนข้างเกือบหมดนะครับผม กลัวว่าจะมาฉาย ของเดิมนะครับเพราะฉะนั้น ก็อาจจะคุยเรื่อง เรื่องเอ่อที่เป็นเกร็ดความรู้กับท่านนะครับ บางส่วนนะครับบางท่านอาจจะรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ บางท่านที่ยังไม่ทราบก็ถือว่าเป็นความรู้อย่างง่วงนะครับถ้าง่วงเดี๋ยวผมขออนุญาตท่านประธานให้ยืนฟังนะครับ <laughs> นะครับเดี๋ยวช่วยกันดูนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่ใช่นักพูดนะครับเพราะฉะนั้นต้องต้องเรียนท่านว่า บางครั้งอาจจะไม่เก่งนะครับไม่มีความสามารถแต่ก็คุยในทางเนื้อหาได้พอสมควรนะครับ ครับมันก็สำหรับเรื่อง คดีนะครับ เดี๋ยวผมผมคุยแก้ง่วงก่อนดีกว่า ผมขออนุญาตนิดนึงลุงพลมาเปล่าครับลุงพล ที่มาจากมุกดาหารนะมาเปล่าครับ มีไหมครับ
รับไม่ทันเลย
<laughs> เรามุ่งไม่ทัน
โอ้ มันไม่ได้เกี่ยวกับน้องชมพู่นะชมชมพู่มาไหม
ครับ ครับ อ่า อ่าอ๋อ
อ๋อเมียเมียเมียลุงพลมา
เมียลุงพลมาชื่ออะไรนะเมียลุงพล
โอเคเครื่องมาแล้วเครื่องมาแล้ว
อ่า ปรากฏว่าไอ้คดีคดีน้องชมพู่เนี่ย
เออ
เออมันเรื่องที่บ้านกกอกนะ
กี่วันแล้วกี่วันแล้ว
เท่าไหร่นะ
ห้าสิบวันมันไม่ไปไหนเลยใช่ไหม เพราะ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 มันขาดอะไรครับ
ครับ
พยานหลักฐานถูกไหม อ่ะ
ครับ เรื่องนี้นะครับ
ฮะ จริงเหรอ
ผมในฐานะที่ว่า ได้รับการอบรมเกี่ยวกับเรื่องการพิสูจน์ยาเสพติดนะไม่ใช่ขอโทษพิสูจน์หลักฐานนะครับการเก็บพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยผมเรียนมาประมาณพิเศษนะประมาณเกือบครึ่งปีนะครับก็ได้ความรู้อะไรไปเยอะนะครับต้องยอมรับว่าข้าราชการตำรวจส่วนกลางเนี่ยจะเป็นมืออาชีพนะครับที่มีความสามารถในการรวบรวมพยานหลักฐาน ได้ดีกว่า หลายๆพื้นที่ของต่างจังหวัดนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเก่งเสมอไปเพราะว่าต่างจังหวัดก็มีคนเก่งเยอะแต่พอดีผมมองว่าที่กกอกเนี่ยขออนุญาตคุยแก้ง่วงแล้วกันนะครับ เอ่อ ผมบอกตรงเลยเคสเนี้ย ยากที่